ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับวันอังคารที่ 7 ธันวาคมนะคะ ตอนนี้จะบ่ายแล้วนะคะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับน้องทองเมื่อวาน อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อวานน้องไม่ได้ไปไหนนะคะ น้องเคลื่อนที่อยู่แค่นี้เอง แท่งเล็กๆนี้นะคะ แล้วเป็นวันจันทร์เนาะ เป็นวันจันทร์เป็นวัน sideway แห่งชาตินะคะ วันอังคารก็จะเป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่จะเป็นวัน sideway แห่งชาตินะคะ เนาะ ก็สำหรับน้องทองวันนี้ทิศทางไปยังไง จริงๆมอง buy ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็น้องขึ้นไปสุดท้ายไม่สามารถยืนเหนือตรงนี้ได้ไม่ผ่านต้านนี้ได้นะคะ สุดท้ายน้องก็โดนตบลงมานะคะ เป็นธรรมดาค่ะที่น้องพอไม่ผ่านน้องจะต้องโดนตบลงมาหารับนะคะ แล้วตรงนี้สังเกตว่าตรงนี้มีกราฟเกิน1ตัวนะคะ น้องยังไม่ได้ย้ำน้องก็ลงกลับมาย้ำแล้วก็ย้ำแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นโซนของรับนะคะ เป็นโซนของแนวรับ เขาลงมาอยู่โซนแนวรับสิ่งแรกที่เราจะไม่ทำเลยคือ sell ถูกไหมคะ เราจะต้องรอ buy ตรงรับถูกไหมนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องเริ่มค่อยๆไต่ขึ้น ตรงนี้เป็นโซนของรับนะคะ จริงๆเล็งไว้ที่แถวๆประมาณ 72 71 หรือ 70 ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าตรงเป็น 70 ตรงนี้เขาจะย้ำลึกไปนะคะ ก็ถูกแล้วแหละที่น้องจะต้องเด้งขึ้นนะคะ ก็รักขึ้นน่ะ มองขึ้นน่ะ ก็มอง buy ก็อยากให้น้องขึ้นมากกว่านะคะทำไมถึงมอง buy เหรอ ก็มาดู H1 กัน ถ้าดู H1 นะคะ คล้ายๆเขากำลังทำ Head and Shoulder 1 ตัวนะคะ เนาะ H4 ก็เห็นชัดแหละ แต่ว่าบางทีไหล่บางทีเราอาจจะเก็บไม่หมด ไหล่ซ้ายไหล่ขวาเนาะ ทีนี้ดูไหล่ก่อนค่ะ ไหล่ทางซ้ายเนี่ยเห็นปะไหล่ซ้ายนี่ค่อนข้างจะแบบกว้างขวางนะคะ แรงสวิงค่อนข้างเยอะอยู่ แต่พอดูไหล่ขวานะ ดูไหล่ขวาสังเกตว่าแรงสวิงของไหล่ขวาเนี่ยน้อยกว่า ถ้าเทียบกันเนาะ เอาไปเทียบเวลาก็ยังน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยไหล่ขวายังพอจะมีเวลาอยู่นะคะ ยังพอจะมีเวลาอยู่ในการที่จะสร้างไหล่แล้วเวลาไม่เกิน แล้วบวกลบ error ได้อีก 3 แท่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยยังมองว่าตอนเนี้ยทองเขากำลังทำ Head and Shoulder อยู่นะคะ ก็รอแค่ไหล่ขวาให้เสร็จ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวัน sideway ถ้าให้ชัวร์สำหรับขา buy เนาะ รอกลับเกินข้างบนเนี้ย คลุมตรงนี้ คลุมยอดนี้หรือให้ดีนะ คลุมก้อนนี้ได้นะคะ เขาก็จะเป็น Head and Shoulder สมบูรณ์ที่ส่งต่ออีก 100% นะคะ เนาะ ก็ส่วนตัวก็ยังรัก buy ค่ะ ยังมอง buy ลงมาเมื่อวานก็ตบ buy เก็บขึ้นเก็บลงอยู่ตรงนี้ พอน้องไม่ผ่านก็ TP แล้วก็รอเข้า buy ใหม่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เล่น ถ้าเรามองหน้า buy อะรัก buy เราก็จะรอเล่นแต่ฝั่ง buy เข้าใจไหมคะ ทีนี้เมื่อวานเนาะในห้อง up skill เราได้ขาลงกันไป เพราะว่าจากตรงไหน ได้ขาลงกันมาจากตรงนี้ เพราะว่าตอนก่อนจะลงเนี่ยเขาทำ Head and Shoulder ครบนะคะ แล้วก็อาจารย์ชันชัยเนาะได้ส่งเข้าไปว่าเนี่ยเขาทำ Head กำลังทำ Head and Shoulder อยู่ แล้วก็ ก็เลยส่งต่อเข้าไปว่าตรงนี้มีข้อต่อนะรอให้ทำกราฟเกิน1ตัวแล้วรอเขากลับไปย้ำนะคะแล้วเขาก็ส่งครบอีก100เขาก็ส่งครบ100จนได้นะคะทุกคนก็จาก100ส่ง100นะคะเมื่อวานเราได้ขา sell กันมานะคะได้ sell กันมาแต่ว่า ส่งครบพอดีนะคะ ได้ขา sell กันมาแต่เป็น sell สั้นๆนะทุกคนเพราะว่าส่วนตัวคือมอง buy เนาะแต่ตอนนี้กราฟเริ่มไต่ขึ้นมาแล้วนะทุกคนก็มองขึ้นเหมือนเดิมค่ะยังคงมองขึ้นนะเพราะว่าแต่มองว่าตอนนี้เขากำลัง sideway ทำไหลอยู่วันนี้ก็ยังคงอยู่ในกรอบนี้ค่ะกรอบนี้นะคะกรอบนี้นะก็เล่นทำกำไรไปตามกรอบสั้นๆก่อนกรอบนี้ก็ไม่สั้นนะทุกคนก็เกือบพันนะเกือบพันหรือพันกว่านี่แหละนะคะก็ลุ้นกันไปตามระยะเอาเก็บสั้นตามส่งระยะส่งร้อยทำกำไรกับกราฟเกินกับโดจิไปค่ะนะคะเนาะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับทองนะคะ ไปละ